ค่ะสำหรับช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะการดูแลต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่สาธารณะถือเป็นเรื่องสำคัญค่ะด้านหนึ่งก็เพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่นะคะ อย่างหมุดนี้นะคะคุณผู้ชมที่คุณอ๋องธนาวัน เพลินทรัพย์ค่ะทีมรุกขกรหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าหมอต้นไม้เขาปักหมุดนี้มาจากถนนสายยางนาหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์หกนะคะช่วงเชื่อมระหว่างจังหวัดลำพูนกับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เล่าถึงภารกิจท้าความสูงเกือบ ห้าสิบ เมตรของทีมรุกขกรอาสาในการสำรวจเรือนยอดของต้นยางนาเพื่อประเมินสุขภาพค่ะว่ามีกิ่งไหนที่แตกที่หักมีผุมีโพรงบ้างไหมประเมินความเสี่ยงค่ะเพื่อนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการวางแผนดูแลต้นยางนาต่อไปนะคะ
สวัสดีนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการสำรวจต้นยางนาสายเชียงใหม่ลำพูนนะครับ วันนี้ตัวผมเองอยู่ต้นที่สิบสี่นะครับวันนี้ทีมงานมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ดคนนะครับที่ขึ้นมาสำรวจนะครับเราอยากจะเก็บ ให้ได้ยี่สิบต้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับตอนนี้สภาพอากาศโดยรวมนะครับ ดีกว่าเมื่อวานนะครับวันนี้อากาศไม่ ไม่ร้อน นะครับยังพอมีลมอยู่บ้างนะครับแต่ไม่แรงเท่าไหร่ นะครับ ปัญหาที่เราเจอคือตอนนี้ มดและแมลงเยอะมาก อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าตรงนั้นพี่องอาจพี่องอาจโอเคเนาะ ครับผม
ภารกิจสำรวจสุขภาพเรือนยอดของคุณปู่คุณย่ายางนาในครั้งนี้ค่ะเริ่มมาตั้งแต่วันที่สี่กันยายนหรือวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะตั้งเป้าสำรวจให้ได้สองร้อยต้นจากทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบห้า ต้นค่ะโดยการทำงานก็จะใช้เครนนะคะในการช่วยส่งตัวขึ้นไปจากนั้นก็จะปีนต่อค่ะเพื่อสำรวจอย่างละเอียดงานนี้เรียกได้ว่าไม่ง่ายนะคะต้องอาศัยความชำนาญ ส่วนข้อมูลที่ได้มาทีมรุกขกรเขาก็จะนำไปประกอบการตัดสินใจตัดแต่งกิ่งต้นยางนาและทำการฟื้นฟูระบบรากให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะด้านหนึ่งก็เพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่และคนที่สัญจรไปมาบนถนนสายประวัติศาสตร์เส้นนี้นะคะ ที่ผ่านมาค่ะทางสมาคมยางนาขี้เหล็ก ขี้เหล็กสยามนะคะทีมหมอต้นไม้และคนในพื้นที่ในนามอาสาสมัครพิทักษ์ยางนาค่ะก็ช่วยกันพยายามดูแลต้นยางนาเหล่านี้มาโดยตลอดนะคะโดยเขาจะมีการเก็บข้อมูลแล้วก็ประเมินสุขภาพต้นยางนาแบ่งเป็นสีๆนะคะสีเขียวก็คือสุขภาพยังดีอยู่ค่ะสีส้มก็คือเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วส่วนสีแดงค่ะก็คือต้นที่ต้องเร่งเข้าไปดูแลอย่างเร่งด่วนนะคะ ซึ่งจะช่วยให้การ การทำงานเนี่ยประหยัดมากขึ้น แล้วก็ดูแลต้นยางนาต้นที่จำเป็นก่อนค่ะ ในการจัดแบ่งเป็นสีสีแบบนี้ เพราะว่าต้นยางนาเหล่านี้อายุมากกว่าร้อยปีแล้วนะคะ การดูแลจึงต้องใช้ทั้งความรู้งบประมาณ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เขาถ่ายมา นี่เป็นภาพการทำงานที่เห็นนี้จะไม่ง่ายเลยนะคะ อย่างคลิปนี้ทีมรุกขกรถ่ายภาพมาบนความสูงค่ะ สูงถึง ห้าสิบ เมตรนะคะ มองลงไปข้างล่างนี่เรียกได้ว่าคนที่กลัวความสูงงานนี้ต้องหลับตาเลยทีเดียวค่ะ พวกเขาบอกว่าตลอดทั้งเดือนนี้จะมีการสำรวจแบบนี้ประมาณ สิบ วัน เพราะดังนั้นการสำรวจแบบนี้นะคะ อาจจะต้องมีการปิดถนนกันบ้าง ต้องขออภัยคนที่เดินทางสัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้ด้วยค่ะ แต่พวกเขาบอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่นะคะ